มา P-level นะคะ แคลคูลัสบ้าง เขาบอกว่ากำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันที่ส่งจาก real number ไป real number ซึ่งเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องและหาอนุพันธ์ได้สำหรับทุกๆจำนวนจริง แล้วโจทย์กำหนดตัวนี้มาให้นะ f prime x กำลังสองบวก ห้าเอ็กซ์ ลบสอง เท่ากับ สองเอ็กซ์ กำลังสองบวก สิบเอ็กซ์ บวกสอง และเงื่อนไขนี้มาให้ด้วยว่า f prime ลบหนึ่งจะเท่ากับ f ของลบหนึ่งให้แล้วโจทย์ให้หาค่าต่ำสุดสัมพัทธ์อ่ะอันดับแรกมาดูตรงสีเหลืองก่อน โจทย์กำหนดมาให้เป็น f prime x กำลังสองบวก ห้าเอ็กซ์ ลบสองเท่ากับ สองเอ็กซ์ กำลังสองบวก สิบเอ็กซ์ บวกสองคราวนี้ keyword น่ะ keyword มันอยู่ตรงนี้นะ อ่ะอาจารย์จะทำให้ฝั่งเนี้ยให้เหมือนกับในวงเล็บอ่ะ f prime x กำลังสองบวก ห้าเอ็กซ์ ลบสองคราวนี้อาจารย์จะดึงตัวร่วมตรงนี้ เอาเฉพาะที่ขีดเส้นใต้นะ ดึง สอง ออกมา มันจะเป็น x กำลังสองบวก ห้าเอ็กซ์ ถูกไหมแล้วก็บวก สอง คราวนี้จะเหมือนละ ดูสิ จะเหมือนละ อันนี้ขาดอะไรไปเนี่ย ขาดลบสองอ่ะอาจารย์ก็เติมนะ x กำลังสองบวก ห้าเอ็กซ์ ลบสอง จากตัวเนี้ยอาจารย์เติมเลย มันก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวก ห้าเอ็กซ์ ลบสอง เพราะฉะนั้นการเติมไปมันคืออะไรเกินมา ลบสองไปคูณสองแสดงว่าลบสี่เกินมาอาจารย์ก็ต้องบวกสี่ แล้วตัวนี้ก็ดึงลงมาปกติเลย เป็นบวกสอง เพราะฉะนั้น f prime x กำลังสองเนาะบวก ห้าเอ็กซ์ ลบสองก็จะเท่ากับสองนะคะ ไอ้ตรงนี้เหมือนกันแล้วนะข้างใน x กำลังสองบวก ห้าเอ็กซ์ ลบสองตรงนี้บวกกันก็เป็นบวกหกอ่ะทำให้เหมือนในวงเล็บละ เพื่อจะใช้เทคนิคที่เรียกว่าการเปลี่ยนตัวแปรดัมมี่หมายความว่าอาจารย์สามารถไอ้นี่มันเหมือนกันเห็นไหมอาจารย์เขียนอย่างนี้ได้เลยนะ f prime x เท่ากับ สองเอ็กซ์ บวกหก ได้เลย ถือว่าเป็นตัวแปรใหม่เลยนะคะ ซึ่งเทคนิคนี้เรียกว่าเทคนิคการเปลี่ยนตัวแปรดัมมี่อ่ะเพราะฉะนั้นได้ f prime x ตัวนี้ละ ให้ตัวนี้เป็นสมการที่หนึ่งอ่ะอาจารย์เก็บไว้นะ ให้เป็นสมการที่ หนึ่ง คราวนี้ โจทย์ก็อาจารย์ก็ต้องอยากรู้ fx เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ integrate นะ integrate f prime x เนาะก็คืออ่ะถ้าพูดง่ายๆ เอาเอาให้ถูกเลย f prime x คืออะไร คือ dy by dx ถูกไหมเท่ากับ สองเอ็กซ์ บวกหก เพราะฉะนั้นอาจารย์จะ integrate อาจารย์ก็ move x ไปก็คือ integrate อ่า to the both side เนาะก็คือ move ไป มันก็จะกลายเป็น dy dx นะคะ integrate กับ diff หายก็เหลือ y ฝั่งนี้ integrate สองเอ็กซ์ อ่า dx ก็จะได้เป็น x กำลังสองส่วนสอง สองก็ตัดสองบวก อินทิเกรตหก dx ก็ต้องได้ หก x บวก constant ตัวหนึ่งอ่าซึ่ง fx คืออะไรล่ะอ่า y คืออะไร y คือ fx นั่นเอง ก็คือ x กำลังสองบวก หก x บวกสี่อ่าอาจารย์ให้เป็นสมการที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วโจทย์บอกอะไรมาอีก โจทย์บอกไอ้ตัวสีเขียวมาเงื่อนไขเนี่ยว่า f นะ f prime อ่าลบหนึ่งเท่ากับ f ลบหนึ่งนะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มา เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะเอาไอ้ตัวเนี้ยนะฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้อ่าไปแทนในสมการที่หนึ่งของอาจารย์ อาจารย์ก็จะได้ออกมาเป็นนะเอาอันเนี้ยไปแทนในหนึ่งอาจารย์ก็จะได้ออกมาเป็นอ่า f อ่า prime ลบหนึ่งตรงไหนเป็น x แทนด้วยลบหนึ่งก็เท่ากับสองลบหนึ่งบวกหกเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ได้เป็น f prime ลบหนึ่งของอาจารย์เนี่ยจะเท่ากับสี่อ่ะง่ายๆอาจารย์ให้เป็นสมการที่สามเลย แล้วไอ้ตรงนี้เหมือนกัน อาจารย์ก็เอาไปแทนในสมการที่สองเพื่อจะเอาหนึ่งเท่ากับสองเอ่อเอาเงื่อนไขเขาเพื่อหาค่า c นั่นเอง มันก็จะได้เป็น f ลบหนึ่งนะแทนในสองนะ ตรงไหนเป็น x แทนด้วยลบหนึ่งมันก็จะได้เป็นลบหนึ่งกำลังสองบวกหกลบหนึ่งบวกสี่ซึ่งก็คือ f ลบหนึ่งก็จะเท่ากับฝั่งนี้จะเหลือลบห้าบวกสี่เป็นสมการที่สี่แต่โจทย์ให้เงื่อนไขนี้มาเห็นป่ะนั่นหมายความว่าการที่โจทย์ให้เงื่อนไขนี้มาหมายความว่าสมการที่สามของอาจารย์จะต้องเท่ากับสมการที่สี่ซึ่งไอ้ตัวนี้เนาะมันเท่ากับตัวนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็หมายถึงว่าฝั่งนี้ก็ต้องเท่ากับฝั่งนี้อาจารย์ก็เลยบอกได้ว่าสี่นะจะเท่ากับลบห้าบวกสี่ซึ่งอาจารย์หา c ได้แล้วค่ะ c ก็คือเก้าพอได้ c เป็นเก้าเอากลับไปแทนในสมการที่สองเพราะอยากรู้ค่า fx เนาะเอากลับไปแทนเป็น f of x น่ะจะกลายเป็น x กำลังสองบวก หก x บวกเก้าได้แล้วคราวนี้โจทย์อยากรู้อะไรอ่ะโจทย์อยากรู้จุดต่ำสุดพอดีสมการพอเอาไปแทนแล้วเนี่ยนะพอเอาไปแทนปุ๊บเนี่ยเห็นไหมไอ้สมการเนี้ยคือสมการพาราโบลาที่เป็นสมการหงายด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าหน้า a เนี่ยเป็นหนึ่งหงายเพราะฉะนั้นมันเมื่อมันหงายจุดที่ได้ต้องเป็นจุดต่ำสุดเนาะ เอส เค เราก็ต้องดูค่า k ว่าจุดนั้นคืออะไรจัดสมการนี้ให้อยู่ในรูปพาราโบลาซึ่ง general case ของพาราโบลาก็คือ f of x เท่ากับ a x ลบ s อ่ากำลังสองบวก k เราก็จะได้ค่า เอส เค ออกมาคือจุดยอดซึ่งจุดต่ำสุดดูที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จัดโดยทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์บอกแล้วว่ากำลังสองสมบูรณ์ x กำลังสองบวก หก x บวกเก้าเนี่ยอ่าเทคนิคการทำของอาจารย์ก็คือแอบเอา อ่าสองไปหาร หก ก็คือหน้าดีกรี x กำลังหนึ่งก็คือหารสัมประสิทธิ์ ซึ่งมันได้ สาม อาจารย์ก็เขียนไปเลย f x เท่ากับ x ตรงนี้เป็นบวกก็บวก สาม ทั้งหมดกำลังสองเลย อย่าเพิ่งยุ่งกับ เก้า ตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นเราดูว่าอะไรเกินมา สิ่งที่เกินมาคือบวก สาม ยกกำลังสองก็คือบวกเก้าบวก เก้า เพราะฉะนั้นอาจารย์ลบ เก้า แล้วอาจารย์ค่อย move ตัวนี้ ค่อย move ตัวนี้ลงมานะ ก็คือบวก เก้า เพราะฉะนั้น f of x ของอาจารย์ได้เป็น x บวก สามกำลังสองตัวนี้ตัดเหลือบวก ศูนย์ ซึ่งก็คือค่า k นั่นเอง เห็นปะค่า k ของอาจารย์เป็น ศูนย์ นี่ก็คือค่า อ่าเขาต้องการรู้ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบว่าค่าต่ำสุดของสัมพัทธ์ของอาจารย์คือ k เท่ากับ ศูนย์ อะ กลับไปดูตัวเลือก ตัวเลือก k เท่ากับ ศูนย์ มีไหมอะ มีไหม k เท่ากับ ศูนย์ มี ก็ตอบข้อ สาม เรียบร้อยค่ะ